สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64 Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ ก่อนสิ้นปี 2563 ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในราศีเมถุน แล้วก็ลัคนานะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่เมถุนสถิตอยู่เมถุนนั่นเองนะคะ ถ้าคุณอยากจะเช็คว่าลัคนานะคะอยู่ราศีเมถุนหรือเปล่า ก็ไปดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปจะมีลิงก์นะคะ เข้าไปสืบกันได้ แต่ถ้าไม่อยากเช็คก็ไม่เป็นไร ก็ดูตามราศีไป ซึ่งราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนเป็นชาว เมถุนนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะ เพราะว่าบางช่องนะคะ เขาจะตั้งค่าแต่ตั้งช่วงวันที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่เนาะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงโดยรวมของคุณก่อนสิ้นปีจะเป็นยังไงนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ มองเห็นถึงว่าชาวเมถุนส่วนใหญ่นะคะ คุณจะมีความสับสนในเรื่องของงานนะคะ ก่อนหน้านี้เกิดความวุ่นวายเกี่ยวกับการงานนะคะ อิทธิพลภายนอกอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นปีที่ แต่เป็นปีที่ดีสำหรับคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินจะดีมากๆ แล้วก็อาจจะมีการได้รับมรดกหรือว่า เคลียร์ปัญหาหนี้สินได้นะคะ ในลักษณะนี้เนาะงานดีนะ แต่ก็มีความวุ่นวายเกี่ยวกับงานนิดนึง เอ้ยไม่ใช่ sorry เงินดี แต่งานอาจจะวุ่นวายนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร มันค่อยๆแก้ไปทีละจุดนะคะ เข้าถึง คุณจะสามารถเข้าถึงจุดที่มัน นำมาซึ่งความสำเร็จได้ โอเค เรามาดูกันนะคะ ดาวประจำตัวของชาวเมถุนเนี่ยเป็นดาวพุธนะ God Messenger เมถุนเนี่ยเป็นนักปราชญ์นะคะ เป็นคนที่ชาญฉลาด เป็น พูดเก่งด้วย ปรับตัวว่องไวนะคะ ปรับตัวง่าย เข้ากับคนได้ง่าย รักอิสระ เป็นมิตรกับคนทั่วไปนะ จนบางครั้งคนอาจจะมองคุณนะ ชาวเมถุนว่าเป็นคนเจ้าชู้ แต่เนื่องจากเราเป็นคนที่ มีมนุษยสัมพันธ์ดี <laughs> ใช่หรือเปล่านะคะ และคุณที่เป็นคนที่ฉลาดเอาตัวรอดเก่งนะเมถุน ว้าว 8 คทา มากับความเครียดเรื่องงานนั่นแหละนะ บางท่าน อ่ะ ขออีก3ใบก่อนนะคะ ไพ่ประจำตัวดีมากนะ เป็น The Lover The Lover มา2 The Tower ไม่ใช่ The Lover โอเค แต่สิ่งที่น่าวิตกกังวลนะคะ ของชาวเมถุนน่าจะเป็นความเครียดนะคะ ที่ห่วงคุณอยู่ในเรื่องของความเครียด เอาล่ะ ไพ่ประจำตัวนะคะ The Lover นะ ขอเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ3ใบ Personal Transformation Belonging อะไรเนี่ย Perseverance เบอร์28นะคะ ไพ่สวยนะเนี่ยข้อความสวยนะคะ เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งนะคะ หรือว่าการพัฒนานั่นเองนะ แล้วก็ แน่นอนล่ะคุณจะต้องมีความวิริยะอุตสาหะนะคะบากบั่นเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเห็นพลังงานของ10คทาของคุณเกิดขึ้นนะ10คทาแล้วก็มีความ8เป็น8คทานะคะพยายามที่จะ พัฒนาตัวเอง หรือว่าก้าวไปให้สู่สิ่งที่มันมุ่งหวังไว้ให้มันประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ โอเค แต่ว่าการงานของคุณนะก็จะเข้าไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จเพราะคุณเห็น The Emperor ไหมอะ การงานที่เข้าไปในลักษณะที่ระดับสูงขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นความรับผิดชอบเราก็สูงขึ้นด้วยเช่นกันนะคะแต่จะต้องเกิดมาจากการที่เราจะต้องตั้งใจทำงานวิริยะอุตสาหะอย่างที่พระพิฆเนศบอกนะคะ วิริยะอุตสาหะทำด้วยความอดทนนะคะ แต่ให้ระวังระวังในเรื่องของการลงทุนด้วยนะใครจะลงทุนอย่าไปเสี่ยงลงทุนผิดประเภทนะคะระวังการถูกหลอกได้นะคะให้ระวังหุ้นส่วนอะไรเงี้ยก็ดูดีๆเช็คข้อมูลดีๆก่อนนะคะ บางคนกำลังที่จะลงทุนหรือว่าลงมาแล้วแหละก่อนหน้านี้นะ ให้ประจำตัวเนี่ยในช่วงนี้นะคะในช่วงก่อนจะสิ้นปีเป็นช่วงที่ดีมากในเรื่องของคู่ครองในเรื่องของหุ้นส่วนในเรื่องของการได้มี offer เข้ามานะคะ ให้เราได้ตัดสินใจบางคนจะตัดสินใจออกจากงานจะตัดสินใจจบความสัมพันธ์จะตัดสินใจเริ่มต้นงานใหม่ทำธุรกิจใหม่อะไรเงี้ยมันเป็นช่วงที่เข้ามาแบบปรับปับฉับพลันก็มีนะคะ เนี่ยเป็น energy เด่นของคุณนะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของเงินนะคะชาวเมถุนจะโดดเด่นมากๆในเรื่องของการเงินนะคะคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามาแล้วก็เนี่ยเด็กมีโชคลาภนะเด็กถือถ้วยนะคะแล้วก็คิงถือเหรียญนะคะการเงินคุณจะปังนะคะจะมีโชคลาภหรือ บางคนไปกู้นะคะไปกู้ยืมหรือว่า ไปกู้แบงก์ก็ผ่านอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการชำระหนี้นะคะสามารถทำได้ถ้าใครที่อยากจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะในช่วงปลายปีนะคะก็เป็นเรื่องที่โดดเด่นพอสมควรนะคะโดดเด่นในเรื่องของการเงินมีโชคลาภเข้ามานะคะเนี่ย แล้วก็ มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะได้พบความรักนะคะแต่ก็ต้องระวังนะเพราะว่า อาจจะได้พบกับรักซ้อนหรือว่ารักทางเลือกต้องระวังดีๆ ถ้าคุณอยู่ในช่วงที่จบนะคะ ก็ต้องแบบว่าอยู่ในช่วงที่เคลียร์เครียด จบแบบปึบปับเข้ามาแบบปึบปับนะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวทางไกลหรือว่า รักต่างวัยราศีเมษชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ความรักรักที่ไม่เปิดเผยหรือรักไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะจบลงนะคะสำหรับบางคู่นะ ไม่ได้บอกว่าจะเป็นทุกคู่นะคะ มันเป็นช่วงที่ดวงเราจะเปลี่ยน เพราะมันเป็นช่วงที่เราจะตัดสินใจจบด้วยสำหรับบางท่านนะคะ อาจจะตัดสินใจจบความสัมพันธ์บางท่านอาจจะมีคนเข้ามาให้เราได้คิดได้ตัดสินใจมีตัวเลือกมีช้อยเข้ามาให้เรานั่นเองนะคะมันเป็น The Lover คุณจะได้พบกับคนที่ถูกใจนะคะธาตุลมหรือว่าธาตุดินก็ได้ ไม่รู้จะเลือกใครทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย เนาะเครียดนะคะ คุณมีความเครียดวิตกกังวลพอสมควรนะ เอาละส่วนน้องๆที่ การศึกษาเป็นยังไง การศึกษาก็ถือว่าไปได้ดีนะคะ การศึกษาไปได้ดี แต่มันเหมือนบางครั้งเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราเพลียเราเบื่อ ไปซะอย่างเงี้ยคุณมีความเหนื่อยเบื่อ กับการอ่านหนังสือล่ะคะ <laughs> โอเค แต่ไม่ต้องตกใจนะที่บอกว่าจะเลิกมันเป็นบางคู่ที่รักซ้อนซ่อนเงื่อนมาแบบปุบปับฉับพลัน แต่ถ้าความสัมพันธ์คุณดีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าอะไรที่มันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรานะคะ Belonging นะคะ ที่ยืนยาวได้ นะ ช่วง personal transfer อาจจะมีเหตุเข้ามาบททดสอบเข้ามานะคะ แต่การงานโดดเด่นนะจะได้บางคนได้เลื่อนตำแหน่ง ได้ขยับขยายสาขา ได้ขยับขยายธุรกิจของตัวเองได้นะคะ ในช่วงปลายปี ในช่วงจะสิ้นปีเนี่ย นะ แต่สิ่งที่คุณหยุดไม่ได้คือหยุดเครียด <laughs> คุณหยุดเครียดไม่ได้ มันจะมีเหตุเข้ามาปุบปับฉับพลันผู้คนสถานการณ์ทำให้เราจะต้องแบบว่า ต้องแก้ไขปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่ง แล้วก็ชาญฉลาดด้วยนะคะ ชาวเมถุนก็เลยเอาตัวรอดเก่งกว่าราศีอื่นนะ โอเค เรามาดูไพ่ ความรักจะบอกอะไรกัน อ้าว อยากออก ความรัก separation นะคะ คนที่อย่างที่บอกนะ บางทีความรักมาถึงจุดที่จะต้องเลือกว่าจะไปซ้ายจะไปขวา จะจบหรือจะเริ่มต้น หรือว่าจะสิ้นสุดความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ น่าจะเป็น energy กับชาวธาตุน้ำด้วยนะคะ อัน new chapter ใหม่เข้ามาแล้วในเรื่องของความสัมพันธ์เปิดใจนะคะ ถ้าคุณจบคุณก็ได้เริ่มต้นใหม่ได้อะนะ new chapter ใหม่มาแล้ว ความรู้สึกกับเว้ย ไม่ใช่ ขอโทษ เปิดเพลินนะคะ <laughs> มันจะเป็นอันนี้อีก3ใบนะคะ อย่างละ3ใบ Keep an open mind พยายามที่จะเปิดใจนะสำหรับคนโสดนะคะ This could be the one ใครที่เข้ามาก่อนสิ้นปีนะคะ คนคนนี้สามารถที่จะใช่ your romantic นะคะ แล้วก็ ให้คุณเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นแล้วก็ เหมือนความรักของคุณ พลังงานความรักของคุณต้องการให้คุณมีพลังแล้วก็ศรัทธาเยอะๆนะคะ ถ้าเจอปัญหาเจออุปสรรคให้เชื่อมั่นเชื่อใจกัน เชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ คนที่จะเข้ามาถ้าคนโสดเนี่ย this could be the one ก็อาจจะเป็นคนนี้ได้ถ้าคุณเปิดใจ เป็น new chapter ใหม่ของคุณนะคะ ส่วนคนที่ไม่โสดนะคะ ที่คบกันดีไม่ได้มีปัญหาความสัมพันธ์ราบรื่นพัฒนา แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงดีนะคะ แต่เราอาจจะเป็นคำว่า new chapter ใหม่ การเปลี่ยนแปลง การเลื่อนระดับพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ จากที่เคยแบบว่ายังไม่มี status อาจจะมี status ขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่คบกันแล้วไม่ work อาจจะต้องได้จบนะคะ บางท่านนะ เอาแหละ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศี เมถุนทุกท่านนะคะ มีความโชคดี เราลืมอะไรอีกไหมสุขภาพ เดี๋ยวพึ่งสิ โทษทีนะคะ สุขภาพให้ระวังในเรื่องของไมเกรนนะคะ แล้วก็โรคนอนไม่เพียงพอไมเกรนเครียดนะคะ เครียดวิตกกังวลนะคะ มากเกินไปเนาะ มีการเป็นไมเกรนด้วยนะสำหรับบางท่านนะคะ สุขภาพ สิ่งที่ควรระวังนะคะคำพูดคำจาอาจจะไปทะเลาะใครแบบปุบปับฉับพลัน อันนี้ก็ต้องระวังเช่นกันนะ เอาล่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของ personal transfer นะคะ ตัวของคุณเองเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะ จะจบสิ้นปีนี้ ส่วนอะไรความมั่งคั่ง ความรุ่งเรือง โชคลาภมัน จะเป็นของคุณนะคะ ก่อนจะสิ้นปีนะหรือคุณจะมีโชค นะ คุณจะมีโชคอะไรบางอย่าง แล้วก็ สิ่งที่จะเป็นของคุณไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานที่พัฒนาขึ้นที่สูงขึ้น ตำแหน่งงานสูงขึ้น รายได้เพิ่มมากขึ้น สิ่งนั้นก็จะเป็นของคุณด้วยนะคะ ความวิริยะอุตสาหะ สิ่งนี้ คุณขาดไม่ได้นะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณอย่าลืมตรงนี้นะคะ ขาดอะไรได้แต่อย่าขาด ความขยันอดทนนะคะ ซึ่งจะนำพาเราให้ไปสู่ success การประสบความสำเร็จนะคะ เหมือน The Emperor มาถึงจุดสูงสุดในเรื่องของการงานนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับ ทางไกลก็ได้ หรือไปเกี่ยวข้องกับราชการหน่อยอย่างเงี้ย หรือว่าองค์กรระดับสูงนะคะ เอาล่ะ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านนะคะ จงโชคดีมากๆเลย ยังไงก็ตามหาคลิปไหนไม่เจอก็ไปดูได้ที่ playlist นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ